นี่คืออ่างเก็บน้ำสายนาเวียงอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยงามนะครับของอำเภอเขาวงนะครับมองเห็นเทือกเขาภูพานทางด้านหลังนะครับเด้อเอามือนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมมาอยู่นี่นะครับก็เลยถือโอกาสถ่ายพี่น้องในเบิ่งเด้อเอาใจเป็นยังไงก็ขอพี่น้องติดตามเบิ่งครับนะครับภาพสวยๆนะครับวิวสวยๆนะครับของอำเภอเขาวงนะครับ สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำสายนาเวียงนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาย่ามหนาฝนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำมีหลายซ้ำใดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำสายนาเวียงนะครับก็สิอยู่ด้านทิศ ตะวันออกค่อนข้างไปทางเหนือนะครับของอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับคือสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษาครบรอบแปดสิบพรรษาครบรอบแปดสิบพรรษานะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นบริเวณจัดงานนะครับ เช่นงานผู้ไทยนานาชาตินะครับงานแห่เทียนหรืองานต่างๆนะครับ จะเป็นศูนย์รวมอยู่นี่นะครับเป็น สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ อ่างเก็บน้ำสายนาเวียงนะครับนะครับเพิ่นก็สิใช้น้ำนี่แหละครับ ในการ ผลิตน้ำประปานะครับเอาถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ หล่อเลี้ยงนะครับพี่น้องชาวอำเภอเขาวงนะครับถึง ทำน้ำประปานะครับถึงเหตุการณ์เกษตรนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับว่าอ่างเก็บน้ำน้ำหลายซ้ำไหนนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับนี่ครับอ่างเก็บน้ำกระบหลายครับ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับเอาถือว่าน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่ง เดือนกรกฎาคมนะครับน้ำจะเยอะในเดือน อ่าสิงหากันยาตุลานะครับ เพิ่นจะมีการแข่งเรือน้ำด้วยครับอยู่นี่แข่งเรือประมาณเดือนตุลานะครับน้ำหลายๆนี่ นะครับน้ำที่พี่ครับขึ้นมา เพียงกับไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับถ้าเกินนั้นมันก็สิล้นขึ้นไปก็สิบ่สูงเกินขนาด บ่สูงเกินขึ้นมาสูงเกินครึ่งหนึ่งนะครับของคู่เขื่อน สันเขื่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะมองเห็นเทือกเขาภูพานนะครับเทือกเขาภูพานตะงานเทียมฟ้าถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับเทือกเขาภูพาน นี่ครับซูมให้พี่น้องดูนะครับเทือกเขาภูพาน ซูมใกล้ๆนะครับซูมใกล้ๆให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนะครับ เอา ขึ้นมาคู่สันเขื่อนนี่มองเทือกเขาภูพานนี่สวยงามนะครับถือว่าเป็นเป็นวิวสวยนะครับ นะครับเพิ่นจึงเรียกอำเภอเขาวงว่าเขาวงสวยมากนะครับ เขาวงสวยมาก นะครับมันจะเป็นเหมือนคำที่เพิ่นเขียนไว้นะครับให้พี่น้องเลย แต่มาถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพสวยๆ นะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับเดี๋ยว พาพี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือจุด จุดเช็คอินนี่ครับ จุดเช็คอิน ซับเพิงเมืองเขาวงนะครับ นี่ครับซับเพิงเมืองเขาวง คำว่าซับเพิงเป็นภาษาพูไทยนะครับหมายถึงสวยมากหรือสวยจริงๆเมืองเขาวงก็หมายถึงอำเภอเขาวงนะครับ ซับเพิงเมืองเขาวงจึงแปลออกมาว่าเขาวงสวยมากนะครับเขาวงสวยจริงๆนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับพี่น้องมาถ่ายภาพได้นะครับ นี่นะครับเอา อ่า เดี๋ยวมองไปนะครับด้านเทือกเขาภูพานจะเป็นจุดขาวๆนะครับจะเป็น วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นะครับจะมองเห็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ของวัดพระธาตุหมื่นหินเดี๋ยวผมซูมให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ อ่าขาวขาวนะครับ ขาวขาวนั่นคือ เป็นยอดเจดีย์ของพระธาตุหมื่นหินนะครับวัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ที่บ้าน ทุ่งกระเดานะครับตำบลกุดปลาขาวตำบลกุดปลาขาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ นะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นะครับเป็น หลวงปู่นะครับที่มีพุทธศาสนิกชนเลื่อมใสนะครับศรัทธามากนะครับ นะครับ นะครับหลวงปู่ก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับบ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมองเห็นปลายพระธาตุครับ บ่ไกลครับออกจากเขาวงไปประมาณสักหกกิโลนะครับนี่ใกล้ๆนะครับ เอาพี่น้องมาทำบุญมาได้นะครับที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวยงามนะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็น ชุมชนของพี่น้องชาวผู้ไทยนะครับชาวภูไทยหรือผู้ไทยนะครับ นี่ครับซับเพิงก็เป็นภาษาผู้ไทยนะครับซับเพิงแปลว่าสวยมากสวยจริงๆนะครับ ซับเพิงเมืองเขาวง นะครับเขาวงมีคำขวัญดังต่อไปนี้นะครับ เขาวงดงอู่ข้าวสาวผู้ไทยงาม น้ำตกผิว ทิวเขาเรียงราย มากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่ น้ำพระทัยจากในหลวงนะครับ อ่างวังคำจะขึ้นไปอีกนะครับออกจากอำเภอเขาวงไปประมาณสัก เจ็ดกิโลเมตรนะครับ อ่าง เก็บน้ำลำพะยังตอนบนหรืออ่างวังคำนะครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำสายนาเวียงนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ นะครับที่นี่จะอยู่อำเภอเขาวงครับอ่างเก็บน้ำสายนาเวียงสินครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ